กลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามในเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้ที่มันค่อนข้างร้อนทางด้านของสครหกเองก็เลยได้ออกมาขอให้ประชาชนระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารเพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงที่จะเกิดอาการป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษด้วยวันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หกจังหวัดชลบุรีกันค่ะ
ค่ะเรื่องอาหารเป็นพิษเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นได้ตลอดปีแต่ที่เราเจอเยอะๆก็คือในช่วงฤดูร้อนเนื่องจากว่าอาหารจะบูดเสียได้ง่ายนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารโดยใช้หลักการค่ะสุกร้อนสะอาดนะคะอย่ากินอาหารสุกๆดิบๆนะคะให้กินอาหารปรุงสุกกินอาหารที่อุ่นใหม่มาเสมอก็คืออาหารร้อนนะคะแล้วก็เลือกอาหารที่สะอาดนะคะ เวลาที่เราพบว่าอาหารมีกลิ่นหรือรสชาติเปลี่ยนไปแล้วบางท่านเสียดายนะคะตักเฉพาะเนื้อเนื้อกินละกันอันนี้ไม่ได้นะคะเสี่ยงเหมือนกันก็จะทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษได้นะคะ ในเขตสุขภาพที่หก แปดจังหวัดภาคตะวันออกของเรานะคะในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะคะมีประมาณสี่ร้อยรายค่ะแล้วก็มีเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะคะกลุ่มอายุที่พบมากเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะคะแล้วก็จังหวัดที่พบมาก เป็นอันดับแรกๆก็คือจังหวัดจันทบุรีปราจีนบุรีและจังหวัดตราดนะคะ อันนี้อาหารที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือต้องระวังพืชหรือสัตว์ที่มีพิษนะคะอาหารค้างมื้อที่ ปรุงค้างไว้ทิ้งไว้หลายชั่วโมงแล้วก็การดื่มน้ำแข็งที่ไม่สะอาดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะ ค่ะเวลาเรารับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไปนะคะส่วนใหญ่ก็จะเกิดอาการในประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก็จำง่ายๆรับประทานช่วงเช้าไปเกิดอาหาร เป็นพิษช่วงเย็นหรือรับประทานอาหารช่วงเย็นก็จะมาเกิดอาหารเป็นพิษช่วงเช้าแบบนี้นะคะที่เจอก็คือเริ่มเลยค่ะมีอาการอาเจียนปวดท้องนะคะอาจจะมีไข้ถ่ายเหลวนะคะปวดศีรษะร่วมด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีอาการ อุจจาระร่วงเหล่านี้นะคะก็ให้ดื่มสารละลายน้ำตาลเกลือแร่หรือที่เราเรียกว่า โอ อาร์ เอส นะคะถ้ามีไข้รับประทานยาลดไข้พาราเซตามอลได้นะคะรับประทานอาหารอ่อนๆค่ะ อย่าเพิ่งกินยาหยุดถ่ายนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยยังอยู่ในตัวเราไม่ได้ถ่ายออกไปนะคะถ้ารายที่มีอาการรุนแรง ถ่ายเหลวเยอะแยะจำนวนมากอาเจียนจนทำให้ร่างกายขาดน้ำรุนแรงเนี่ยอันนี้อาจจะทำให้ผู้ป่วยมีความดันตกแล้วก็หมดสติเสียชีวิตได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการรุนแรงขึ้นอาการไม่ดีขึ้นในช่วงวันถึงสองวันก็รีบไปพบแพทย์นะคะ ค่ะเราใช้หลักการสองอย่างค่ะกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะกินร้อนกินอาหารปรุงสุกใหม่อาหารร้อนๆอย่าค้างมื้อนะคะช้อนใช้ช้อนกลางนะคะเวลาเรารับประทานอาหารร่วมกับคนอื่นนะคะก็ต้องใช้ช้อนกลางเป็นเป็นตัวกลางไม่อย่างนั้นเนี่ยใช้ช้อนเขาช้อนเราตักกันไปมาก็จะทำให้ เกิดอาหารไม่สะอาดได้นะคะแล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่สะอาดนะคะถ้ามีรสหรือกลิ่นเปลี่ยนแปลงไปอันนี้อันนี้ก็คือ หลีกเลี่ยงอย่าไปรับประทานนะคะ เมื่อมีการที่จะเข้าห้องน้ำนะคะเมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จออกมาก็ต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะ มีเรื่องของรับประทานอาหารสุกอาหารร้อนอาหารสะอาดนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีโควิดด้วยเราก็หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกันกับคนหมู่มากตอนนี้จะให้ดีก็คือเป็นอาหารเป็นอาหารกล่องอาหารเซตนะคะแยกรับประทานของแต่ละท่านไป ในวงที่เราเคยรับประทานอาหารร่วมกันก็จะเป็นช่วงที่เปิดหน้ากากออกมาแล้วก็รับประทานอาหารร่วมเนี่ยจะทำให้มีความเสี่ยงนอกจากเรื่องของอาหารเป็นพิษแล้วก็ยังมีเรื่องของการติดเชื้อโควิดได้ด้วยนะคะ
และนี่ก็คือรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมที่เรานำมาฝากกันเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นความรู้ดีๆมากๆจากทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หกจังหวัดชลบุรีนะคะ